ขับรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์ที่ สี่สิบ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่ สี่สิบ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ
วันนี้ช้ามา ห้าสิบนาทีนะครับ
ขบวนรถเที่ยวที่ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปค่ะ
เดี๋ยวจอดสถานีบ้านโป่งแล้วสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปนะครับ ผ่านสถานีบ้านกล้วยเจ็ดเสม็ดแล้วก็โพธารามนะครับ วันนี้ล่าช้ามาเกือบชั่วโมงนะครับ เพราะเนื่องจากรถตายที่เพชรบุรี